สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ศึกอัศวินดำนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ครับถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีช่องเก้าอสมทอย่างนี้นะครับโดยท่านพลตำรวจตรีดรเสวก ปิ่นสินชัยครับเราเจอกันทุกบ่ายโมงนะครับ
พี่ตุ้มเคยเป็นครูไหม
ของวันอาทิตย์ นี่เป็นคู่แรกของรายการครับเจมส์บอนด์มอเข็มทิศกับเขียวไพลินสกิติชัย
ได้ว่าแล้ว ผมฟังมัน ใจง่าย
เจมส์บอนด์นั้นมีชื่อจริงว่านายพุทธชาติหนูกลับนะครับ
มีเปรียบเทียบมีอะไร
เป็นบุตรของคุณพ่อสุริยาคุณแม่ทัศนีเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นชาวอำเภอ บางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับ
พัทลุง
มีเข็มทิศเมืองหาดใหญ่เป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ
อ่า
ครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนจงอางดำทนายมิเชลที่ศึกอัศวินดำครับส่วนทางฝั่งของเขียวไพลินสกิติชัยนะครับมีชื่อจริงว่าวีรวัฒน์ สุวรรณมาศนะครับเป็นบุตรของคุณพ่อจรัญคุณแม่อุไรครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เป็นชาวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีคุณศิริชัยนวลศรีหรือว่าจอมสวดมนต์นะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ ร้อยตำรวจโทมนตรีตรี ทองนวลนะครับให้การสนับสนุน ครั้งล่าสุดนั้น ชนะ หนุ่มเพชรเกียรติวิสุทธิ์ที่นครครับ
มวยใต้ทั้งคู่
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับเขาคือชูชาติหลวงพลหรือว่าชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยครับ
เพิ่งได้รับรางวัลจากชมรมผู้สื่อข่าวกีฬามวยนะครับวันนี้จะเดินทางไปรับรางวัลที่สนามม้านางเลิ้งนะครับพี่ปิยะ
จอมสับแห่ง Asawindum
ในฐานะกรรมการยอดเยี่ยม
กรรมการยอดเยี่ยมของศึก Asawindum
อ่า ลายมา
อ๋อไอ้ยะ
ส่งมาจาก
อืม
Asawindum อ่า
ฮะ
แต่เขามีสิทธิ์แค่สับกับชูมือนะ
กับชูมือ
ไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนราเชนทัพทิมยมจิตรกรพรหมบุตรชนินเทพสุพรรณครับให้คะแนนอยู่ข้างล่าง
พูดถึงราเชนตอนนี้ดังไปถึงลาว
ทำไมฮะ
ราเชนนี่เพิ่งเพิ่งปีก่อนโน้นนี่เพิ่งได้รับรางวัล
เหรอ
อ่า
ไปนะครับ
โคศกลาวสิ
ว่าไงฮะ
บอกชัดเจนราเชนผมมัก อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวนี้เออ
ว่า
ไปพูดอย่าง
ไม่ชัดเจนราเชนไม่ชอบ
เอาให้ชัดเจน ราเชนบอกมัก
เป็น อ่าภาษาอีสาน
ใช่ไหม ไหนลองพูดสิ
ชัดเจน
ราเชนบอก
ลาเซนลาเซนบอมัก
อ่า
เออ เนี่ยเมื่อกี้โอ้โหคนเล่าให้ฟังหาเต็มเลย ขอบพระคุณมากครับ
เรื่องเรื่องจริงครับพี่เรื่องจริง
ที่เอาไปเผยแพร่ที่ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง
นู่นก็ไปครับวันอาทิตย์ที่สิบห้ามีนาณสนามมวยชั่วคราวโรงเรียนอนุบาลพรเจริญอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับจะมีมวยมันๆราเชนทัพทีมนำทีมเหมือนเดิม
ศิลปะมวยไทยของเรา
อ่า
อาครับชมยกที่สองกันต่อเจมส์บอนด์มอเข็มทิศกับเขียวไพลินสกิติชัย
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตไม่มีลิมิตนะครับปุ๋ยอินทรีย์กลา ที พี ไอ เครื่องดื่มคาราบาวแดงบริษัทธนากรพัฒนาจำกัดทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินและก็เดฟิลีนนะครับยาแก้ไอน้ำดำกลาเสือดาวยาแก้ไอแสงสว่างกาข้างขาวแล้วก็วินดี้สปอร์ตครับ
ใต้โดยกันครับดู
พัทลุงกับนคร
อ่าไม่พลื้อ
เขามีเขามีย่อไหมพัทลุงเนี่ยเมืองพัทพดอะไรไหม
ไม่ อ๋อเดี๋ยวต้องถามสมิลา
นครศรีธรรมราชนี่นครนะอ่า
อ่า บัดรุ่งนี่ ย่อแล้วไง
<laughs> พัทลุงตัวเล็กกันนิดหนึ่งนะฮะ
อ่า
แต่อยู่แดงนี่แสดงว่ามีอะไรซ่อนอยู่
แต่มาร้อยหนึ่งเต็มๆไม่ได้ลดแม้แต่หยดเดียวนะ
ไม่ได้ลดเลย
อืม
เออเอาละครับ
แต่ขึ้นกรุงเทพนี่พัทลุงต้องผ่านนครก่อนนะ
แย่
ใช่ไหม ถ้าลงไปมาเลยอ่ะ
ลงไปมาเลยต้องผ่านพัทลุง
โอ้
เออ
โหถึงยากหน่อยฮะ
แล้วแต่
เออ
ตอนนี้ที่มาเลมวยไทยนี่เป็นกีฬาที่อยู่ในกีฬาประจำชาติมาเลนะกีฬาแห่ง
ดูครับ อ๋อ
อ่าใช่ใช่
ชาติ มีหลักสูตรการเรียนด้วย
ครับ
อ๋อเหรอ
เอ อบรรจุเลย
บรรจุอยู่ในการโรงเรียนมัธยมนะครับ
มาเลเซีย
ของมาเลเซีย
ดูเจมส์บอนด์ครับดูเจมส์บอนด์ครับยิ่งโดนยิ่งเดิน
อืม
โอ้โห
นี่ครับยิ่งโดนยิ่งเดินครับเจมส์บอนด์
โอ้ย
สายลับอังกฤษหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะ
คนเดียวกันไหม
ไอ้นี่รับรับล่อล่อ
อ่ารับรับ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนี่แหละครับเข้าแล้ว
นี่ฮะ โอ้โห
โดน
ก็คืนไป
วงในนั้นเป็นของเขียวไพลินกางเกงสีน้ำเงินนะครับอ่า
อ่า
วงนอกนั้นเจมส์บอนด์จังหวะเตะขวา โอ้
โอ้สายสวยครับ
น่าจะเขียวไพลินแกยาว
โอ้โหดู
ส่องแสงแวววาวแล้วครับ
ดูฮะ
โอ้ย
เอาเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มแล้ว
เอาละ เขา ห่าง
โอ้ยโอ้ย
โอ้
อ่า
คุณไม่รู้จักชาติชาย
โต
โอ้โห
โอ้โหเลยฮะ ยิ่งโดนยิ่งเดินครับดูครับ เขามีทำเลทองอันนี้ทำเลทองฮะ
อืม
ตึก
อ่าต้องบอกว่าเขียวไพลินนั้นทีมเหย้านะครับเพราะ ปกติแล้วจะเป็นมวยสร้างของศึกอัศวินดำ
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับมาต่อยที่นี่
อ่าโอ
โอ
อ่าโอ้
้ย
้ย
ย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ทำไมล่ะ
เขินไง
<laughs> โดนเกี่ยว อย่าบอกว่าไม่เกี่ยวนะ เห็นกับตาโอ้ยโอ้ยหายกันไป
โอ้โหเอาไป เอาละครับ เริ่มไม่พึ่งพาคนอื่นแล้วครับเริ่มพึ่งพาตนเองแล้วครับ
ลำแข้งตัวเองแม่
หากิน หากินด้วยหลับ
วิชาชีวะนะครับของสพลอ่างทอง ฝากเชิญศิษย์เก่าวพอ่างทองครับทุกรุ่นรวมร่วมงานคืนสู่เหย้าพระสาอ่างทองเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่บ้านเราเลยครับสพลอ่างทอง อับดุลกานีทองท่วมมาดาทองท่วมอ่าคนดังๆรุ่นนั้นต้องมา โอ้ย
มา ยกที่สามของเจมส์บอนด์มอเข็มทิศครับฝ่ายแดงกับเขียวไพลินสกิตติชัยฝ่ายน้ำเงิน โอ้ วงในนี่ต้องบอกว่า เป็นอาชีพของเขียวไพลินเลยนะครับอ่
โอ
โอ้โห้
า
ย วงในเนี่ยนี่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกรู้ความลับนะ
ดูฮะ ไม่ใช่
วงในคือเข่าเลยนะ
<laughs> เข้า
อ่า
มวยเนี่ยเออล้วนๆเออ
เข้าในล้วนๆ
นี่ครับ
นี่แหละครับวงใน
ดูเขียวไพลิน
เออ
ไอ้ขุนเข่าทรงลาย
อ่า
ไหวเหลือเกินไหม
<laughs>
ปึกปึก
ทันสมัยทันสมัย
อ้าว
โอ้โหเอาละครับ
มีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นรอบสนาม
ไม่จำไม่ได้แล้วอัศวินดำเนี่ยคู่แรกเลือกยากกับคู่เอก
อ่า
ต้องมันไงต้องมันอ่าแล้วครับความมัน
เขาห้าม
โอ้ย
เริ่มมาแล้วมาแล้ว
รอบโอ้โหรอบสนามครับเขาห้ามพูดเจียวจ้าว พุทโธสนั่นสนามไปเลยครับเขาห้าม
ไม่ไม่กล้าส่งมุกนี้
มันก็
เจ้าก็มา
ยังเดินต่อครับ
อ่า
เจมส์บอนด์
โอ้ย
ซ้ายไป
ซ้ายมาอีกทีหนึ่ง
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรกันมากครับบนเวที ลอกกันได้
ยังเดินเดินต่อครับบอกบอกแล้วยิ่งโดนยิ่งเดิน
อ่า
เจมส์บอนด์ยิ่งโดนยิ่งเดินครับ
อ่า
นี่คู่เปิดหัวนะครับแม่ออกอาวุธกันตลอดครับ ตั้งแต่ยกแรก เจมส์บอนด์นั้นพยายามจะวางแข้งขวาและสับศอกขวา
โอ้โหดูครับ ดูครับ เรียนให้ทราบครับที่มาเรารู้ว่าเขามาจาก
ใช่ไหม
อ่า
พัทลุงกับนครศรีแต่ที่ไปยังไม่รู้จะไปแบบไหน
อืม
ไปด้วยเปลหรือเปล่า
นะ นักมวยไทยก็เหมือนนางเอกละครไทย
ทำไมหรือ
เจ็บไม่จำ
<laughs>
โดนยังเดินอะโดนยังเดินเจ็บไม่มีจำเอา
จะไปจำตอนนู่นแหละเย็นเย็นเย็นนู่นแหละ
สุดท้าย ฉากสุดท้าย
ยังเดินต่อครับ
โอ้ย โอ้โห
เจมส์บอนด์
วงใน
เขียวไพลิน
โอ้ย
ยังไงเจมส์บอนด์เขียวไพลิน
หมดยกครับ
สู้
สูงวัย
วงไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ยกที่สี่อ่ะลืมเรื่องไวกันอ่าตอนนี้ต้องไวต้องช้าแล้วตอนนี้เอาแล้วครับ
อ่า ยกที่สี่ เอาละครับเจมส์บอนด์ล็อกใน
วงใน
นี่แหละครับเขาว่าจับปลาสองมือไม่ดีครับ
อืม
จับคอแล้วตีอย่างนี้ดีครับ
ตีต้องเข้านะ
อ้าต้องเข้า
ต้องเข้าด้วย อ้าว
เอาละครับขี้
เข้าไหม
เริ่มขี้เกียจแล้วครับงอมืองอเท้า งอขาเป็นเข่า
อย่างนี้เรียกว่าถูขี้ใครนะ
อืม
ไม่เข้าเท่าไหร่ แต่เอาไหมล่ะพี่เอาไหม
คุณแหมกำลังจะบอกว่าคุณลองไหมล่ะถูขี้ใคร
ของฟรีของฟรีเอาไหม
ไม่ใช่ ของฟรีไม่มีในโลก
เออ
โอ้โห
นี่ครับแข้งไม่มีแบ่งขายเข่าก็ไม่มีเช่นกัน
อืม อ่าเจมส์บอนด์ออกมานี่แข็งแกร่งเหลือเกินครับดูครับ ล็อกใน พยายามจะแย่งอาชีพของเขียวไพลิน เบียดและตี อาศัยเหลี่ยมนะครับ คนละดอกคนละทีครับ นอกจากจะ วัดพละกำลังและเรื่องจิตใจนั้นสำคัญครับเขียวไพลินวางซ้าย เจมส์บอนด์ล็อก ล็อกแล้วก้นลงมาเหน็บด้วยเข่าขวาครับโอ้โหดูครับ คนละดอกคนละที เข่าขวาของเจมส์บอนด์เริ่มเลยครับดูครับความแข็งแกร่งของเจมส์บอนด์ไล่แขนและตี เขียวไพลินแทงด้วยซ้าย อ้าวมีศอกขวาสลับครับเจมส์บอนด์แล้วโอ้ยกระทุ้งด้วยเข่าขวา อยู่ที่การยืนระยะด้วยครับโอ้ ถึงบรรทัดนี้นี่ ยังคู่ขี้สูสีนะครับเจมส์บอนด์เป็นฝ่ายขยันเดินเข้าหา เขียวไพลินล็อก โอ้โหเจมส์บอนด์เหน็บด้วยขวาครับ กรรมการชูชาติแยกออกมา เจมส์บอนด์เปิดเกมรุกเข้าใส่อีกแล้วครับ อืมเขียวไพลินวางซ้ายวืดเจอขวาก็วืดครับล็อกใน ขยับล็อกกดลงมา ทำอะไรกันไม่ถนัดกรรมการชูชาติแยกออกมาเจมส์บอนด์เดินเข้าหาอีก นี่เป็นช่วงปลายยกที่สี่นะครับเจมส์บอนด์พยายามต่อยขวาแล้วก็ล็อกในตีเขียวไพลินลัดล่างไพลิน สกิตติชัยครับ เจมส์บอนด์ยังคงขยันเดินเข้าหานะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณปุ๋ยครามงกุฎสุดยอดปุ๋ยของเทเลโกแล้วก็ยาหม่องกราถ้วยทองน้ำดื่มกราสิงยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่น ท้องกลิ่นหอมเย็นสบายท้องปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลนะครับ ขอบคุณเอสเมทิกสุดยอด อาหารพืชปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของดีของสีไทยนะครับหาซื้อได้ที่ เอส เมทิก Center ใกล้บ้านท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณบริษัท เมทเทคเทรดดิ้งกรุ๊ปผู้จำหน่ายคัดแยกข้าวและก็ผลผลิตทางการเกษตรแบรนด์คนไทยแม็กซอสฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ
งานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลาฉันใดฉันใด
ใช่ไหม อ่า
ยกนี้ก็เช่นกันครับ สุดท้าย บทสรุปบนผืนผ้าใบยังไงอยู่ใต้แน่นอนชัยชนะจะไป
อ่า
ชกไหมชกไหมชาติชายรำคาญนะ
อ่า สมัยผมชกมวยไม่ได้แบบคุณนะ
กรรมการไม่เคยพูดคำนี้
อ่า
ชกถึงปลายยกห้า
อ่า
โอ้
ไม่เคยหยุด
หมดยกสุดท้ายครับ
อ้าว ยังไงก็ปักใต้บ้านเรานะ
<laughs> ต้องขอขอบคุณลูกหมากรถยนต์ของแท้ตองสามและ ซี เจ Genius Park ที่สุดแห่งเทคโนโลยีลูกหมากรถยนต์นะครับ
และและบทสรุปบนผืนผ้าใบชัยชนะจะไปพัทลุงหรือนครศรีธรรมราช
ทันทันแท้ ไป
พัทลุงครับ
พัทลุง
พัทลุงครับเจมส์บอนด์มอเข็มทิศกำชัยชนะกลับพัทลุงไปพักสักครู่
เดี๋ยวคู่สองใคร
โอ้โหมวยรอบบุญเติมตู้เติมเงินเลย
วุฒิเดชเชเชียงใหม่ไข่กระทะกับยอดสิงห์ชอ
ฮะ